เทศเรื่องทาน เรื่องทำให้ใจอิ่มเอิบเบิกบาน มาหลายวันติดต่อกัน ถ้าพวกเรา ปฏิบัติน้อมเอาเข้าสู่ใจ ให้ใจอิ่มเอิบเบิกบานกับทาน สติสัมปชัญญะ มันก็จะเกิดขึ้น ทำให้ ความแข็งกระด้าง ของตัวตน มันจะผ่อนคลายลง แต่ถ้าเราไม่น้อมให้ใจเนี่ยมันอิ่มเอิบเบิกบาน อยู่ในใจเราแล้ว อะไรกระทบ มันก็จะ มี ผล กระทบมาก็จะกระทบกับ เหมือนตอบตอบโต้ทันทีทันควัน เนี่ย ถ้าหากว่าใจไม่เป็นทาน ใจเป็นตัวตนเก่ง แข็งแรงอยู่อย่างนี้ อะไรกระทบมันก็จะตอบโต้หรือมันจะดีดออก อย่างเมื่อวานได้อ่านบทความของประธาน ซี อี โอ ของ Google ที่เป็นชาวอินเดีย ซี อี โอ ของ Google อธิบายเรื่องแมลงสาบ บนโต๊ะอาหาร มีแมลงสาบ โดดเข้าไปหา ผู้หญิงคนหนึ่งบนโต๊ะ ตายบนเสื้อ คนถูกแมลงสาบตายก็จะกระโดดวีดวายกระทู้ ร้องลั่นไปทั่วร้าน พร้อมกับมือไม้ดีดเต้นเราเรา ดีดเอาแมงสาบ กระเด็นไปหา อีกโต๊ะหนึ่ง โต๊ะนั้นก็ ดีดดิ้น ร้องลั่นด้วยความตกอกตกใจ แล้วก็ดีดดิ้น ไอ้แรงดีดดิ้นเลยดีดเอาแมงสาบ โดดเข้ามาหาพนักงานต้อนรับที่เดินไปดู ว่าอะไรเกิดขึ้น พนักงานต้อนรับ ก็เห็นแมงสาบมาเกาะที่ ชุดคลุมกันเปื้อน เขาก็ยืนดูอยู่ว่าอะไร ก็เห็นแมงสาบมาตายเขาก็ดูว่ามันจะตายไปทางทิศไหน แล้วก็เอามือคว้าแมงสาบเหวี่ยงออกนอกหน้าต่างไป ทุกอย่างก็จบ แต่ที่มันจบแบบนี้ สิ่งที่คำอธิบายของ ซี อี โอ ของ Google ก็คือ ผู้หญิงคนที่หนึ่ง ที่ดีดดิ้นร้องลั่นไปกับแมงสาบอันนั้น ก็คือ การตอบโต้ของความเป็นตัวตน มาปั๊บเด้งกลับร้องลั่นทำอะไรดีดดิ้นไปหมด จะเห็นว่าเรื่องมันไม่จบ ดีดไปหาคนที่สอง มันก็ทำนองเดียวกัน เรื่องมันก็ไม่จบ ดีดดิ้นไปให้วุ่นวายไปหมด แต่พอมาถึง พนักงานต้อนรับ แมงสาบเนี่ยดีดมาหาที่ ที่เสื้อของเขาหรือที่ผ้าคลุมของเขา เขาก็ดูทิศทางว่า มันจะเดินไปทางไหนแล้วก็ฟ้าตัวมาได้แล้วเหวี่ยงออกหน้าหน้าต่างนี่คือการจัดการให้มันจบ เนี่ยไอ้ตัวทฤษฎีนี้ก็สอนให้เราได้เห็นว่า ถ้าเราใจที่มีความ อ่อนหวานอ่อนโยนเนี่ย มันจะมีสติสัมปชัญญะ หา พิจารณาหาเหตุของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันจะมี การหยุดไตร่ตรองไม่ดีดดิ้น ไปตามสิ่งที่มาสิ่งเร้าที่มากระทบ ซึ่ง เมื่อเมื่อเป็นอย่างสิ่งเร้ามากระทบแล้วก็ตอบโต้ไปด้วยอัตตาตัวตน มันแสดงออกให้เห็นว่าทุกอย่างมันไม่จบ มันก็จะ เป็นลูกคลื่นต่อไป เนี่ยถ้าเรามาบริหารใช้ชีวิตประจำวัน แล้วเวลาตาหูจมูกลิ้นกาย กระทบรูปเสียงกลิ่นรส ถ้าหากว่า เรา เป็นตัวตน กระทบปั๊บมันก็จะดีดดิ้นเลย แต่ถ้าใจมีเมตตามีน้ำใจที่ฝึกฝนอย่างดี มันจะมีสติสัมปชัญญะ ค่อยๆไต่ตรองก่อนว่าอะไรเกิดขึ้น และจะบริหารจัดการอย่างไรให้มันจบ เนี่ย เอาไปใช้อย่างนี้แหละในชีวิตประจำวันเห็นไหมแค่ทานตัวเดียว มันก็สามารถทำเรื่องในชีวิตต่างๆให้มันจบได้แต่ถ้าใจไม่เป็นทานใจไม่ฝึกกับทานให้อิ่มเอิบเบิกบานอะไรกระทบก็ดีดดิ้นเลย มันไม่จบไม่สิ้นมันก็เป็นลุกขึ้น อีลุงตุงนางตีกันยุ่งเหยิง ทั้งๆที่เกิดจาก ตัวอย่างตัวอย่างนี้คือแค่แมงสาบตัวเดียว นะลองเอาทฤษฎีนี้อันนี้คือของจริงที่ ซี อี โอ ของ Google คนปัจจุบัน นี่แหละหยิบออกมา อธิบาย ถึง การใช้ชีวิตประจำวัน นะเอาไปใช้เป็นตัวอย่าง เอาไปพินิจพิจารณา เพื่อให้จะ อานิสงส์ของทานเข้าสู่ใจและดูซิมัน ทำงานเหมือนกับ พนักงานต้อนรับเขาพินิจพิจารณาว่าอะไรไปทางไหนไหมถ้าเราได้อย่างนั้นก็แสดงว่าอานิสงส์ของทานในใจเราเริ่มทำงานแล้วนะเอาไปใช้กันวันนี้เอาแค่นี้รับปอน ยะถาวริมหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเม วะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณีโชติราโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัช
ชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต
วัน
ตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ภาลัง
ภวตุสัพ
พมังคลังรักขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพพุท
ธานุภา
าเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพ
พมังค
ลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสที
ภวัน
ตุเตภวันตุสัพพมังคลัง
รัก
ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต